สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องหลิวรถไถซิ่งนะครับ วันนี้เอารถมา ว่าจะทำงานนะฮะ เจอนานี่ครับ ทำงานไม่ได้นะ <laughs> นี่ นาลอกครับ อันตรายมาก แค่ลงมาเฉยๆนะ ลงมาเฉยๆ ก็จะจมแล้ว ก็เลย ดีดตัว ดีดตัวออกก่อน อืม อืมจะติดตรงนั้นอีกร่องหนึ่ง อยู่ฝั่งนี้ก็จะติดอีก เขาลอก ลอกแบบ สดๆร้อนๆ เพิ่งลอกครับปีนี้เอง ลอกเสร็จก็ น้ำมา แค่มายืนตรงนี้ครับ แค่ยืนนะนี่ แค่ยืน ดินยุบแล้ว อะไร อันนี้เรายังไม่ไถนะ ถ้าเขาหาคันอื่นก็ ต้องเอารถที่เบากว่าเรานะ ของเราแชมป์รถหนักครับ เหมาะกับนาแห้ง ฝั่งนี้ก็นี่ น้ำ ไถบ่ได้ ลองดูแล้วแค่เดินนะครับ ยุบ อีกพาไปดูตรงทางขึ้นครับ คันนายังยุบครับ มาคันเดียวด้วยวันนี้ นี่แค่ตรงนี้ก็ยุบแล้วครับ ให้ขึ้นคันนานี่ เนี่ยยุบเลยครับ สังเกตนะครับ ดินยุบ ต้อง ดีดตัวมาให้เร็ว <laughs> อยู่นานจมแน่นอน นี่ ตัวนี้ก็ยุบครับนี่ ไม่ดีเลย อันนี้ก็ยังไถไม่ได้นะฮะ ฝนมันมาเยอะครับ น้ำเยอะ ดินตรงนี้มันเป็น นาแบบ นาลอก เมื่อวันก่อนก็จมไปแล้ว สามรอบสามหลุม นี่เป็นดินอย่างนี้ครับ เสี่ยงจมง่ายครับนี่ เดินแค่ตัวรถยังไม่ไปครับ เนี่ยปล่อยให้แห้งก่อน เราก็จะไปไถนาเราก่อนนะครับ สภาพดินครับไม่เอื้อมหน่วย อันนี้น่าจะได้อยู่ ผมจะไถตัวนี้ให้ โอเคครับ ฝากแค่นี้ครับ
เล่นเรา
สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหลิวรถไถซิ่งครับ นี่ก็เจ้าของนาอยู่นี่ครับ <laughs> เสียอบ อ๋อจอเดียวิ่งเร็วมาก ทำอะไรติดคุย อันนี้ทำสองรอบนะครับนี่ ว่าว่ามันไม่เกิดนะ แรงมากครับจอห์นเดีย แต่ก็มีอื่นเหมือนกันนะ นี่มาเท้าเปล่าครับ เดี๋ยวจะดูตรงนี้แหละ เกือบเสร็จแล้ว นี่ก็อยู่ตรงสี่แยกวัดทุ่งสว่างนะครับเนี่ย วัดทุ่งสว่างนี่ครับ จะจัดงานประมาณวันที่สี่วันที่ห้าครับ รถไถแชมป์ไปลุยโคลนมาเมื่อกี้ ห้าศูนย์สี่ห้าดีครับ น่าจะห้าสิบแรงนะ อืม โอ้โอ้โอ้ ลุยจีนำเนาะ สันทึกกี่ลุยจีนำ
ฮะ เฮ้ย
สันทึกกี่
บัวเลยเอา
จะแรงมากครับ
แรงให้จนเดียว เฮ้ยมาร้านอ่ะ ไว้แล้วต่อ
อ๋อ
แล้ว
ไปแล้วเสร็จแล้วครับแป๊บเดียว โอ้มีรถ
โอเคมัน รับตัวเรา
มาตรงประจูสเรมีเสาแตร โอ้
เฮ้ยอย่าใจได้
อันนี้ก็รถเกรด รถเกรเดอร์ โอ้ตรงนี้ก็รถบดครับ ไปแล้วครับ โอเค เร็วมากจอเดีย โอ้เดินเท้าเปล่าครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปไถนากันต่อ